เอาละครับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมยิงปืนนะครับผมเป็นแนวเนื้อเรื่องนะครับ นี่เลยนะครับผมเกมนี้เลย เข้ามาขั้นแรกก็มาตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับไม่นะครับเกมก็มีตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับผม มุมซ้ายมือนะครับนี่มี auto shoot ไม่ใช่ auto shoot ก็แล้วแต่เรานะครับนี่เลย ก็นี่เปิดปิดเสียงก็ไม่ต้องทำอะไรนี่เขาเลือกโหมดนะครับผมเลือก hard ไปเลยนะครับระดับนี้แล้ว โหสุดๆนี่นะครับภายในเกมนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นแนวเนื้อเรื่องนะครับ ในเกมก็จะมีแบบแนวอะไรอะไปช่วยเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ข้างในเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับผม แนวต่อสู้นะครับยิงสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับอมนุษย์นะครับนี่ บรรยากาศภายในเกมนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะไปช่วยเพื่อนกันนะครับวันนี้ คือทีมของเราชุดแรกนะครับเข้าไปแล้วเหมือนกับมีจะมีปัญหานะครับผม แล้วก็ไม่ทราบว่าเรื่องราวภายในจะเป็นยังไงนะครับ หน่วยที่สองคือหน่วยที่เราต้องไป ต้องเข้าไปเพื่อจะเข้าไปช่วย หน่วยแรกนะครับ นี่เลยนะครับนี่ภาพก็จะตัดไปนะครับภาพที่แบบ เพื่อนของเราที่เข้าไปรอบแรกนะครับ ก็ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเราต้องเจอกับอะไรนะครับเราต้องเข้าไปดูกันแล้วล่ะเพื่อนๆจะมีใครเข้าไปช่วยพร้อมแอดไหมครับ <laughs> นี่เลยปะเริ่มเกมกันเถอะเรา นี่เลยนะครับบรรยากาศของเรานะครับนี่มาแล้วนะครับหน่วยที่สองของเรานะครับ
Five.
จะทำการช่วยเหลือ เพื่อนนะครับผม
Mobile unit has arrived.
ว่าจะช่วยได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะตายกันทั้งหมด ก็ต้องคอยลุ้นคอยติดตามกันเลยแล้วกันนะครับนี่เรามาเลือกโหมดกันเลยนะครับเราใช้โหมดอะไร
Sigma one.
ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ
Clear. Maintaining a visual on the target.
นี่โอ้โห
Sigma two.
ภาพบรรยากาศในเกมนะครับก็จะจะประมาณนี้นะครับผม
Execute operation.
ก็ลื่นไหลอยู่นะครับอืมไปเข้าประตูไปแล้วนะครับ ก็เราไม่ต้องกดอะไรนะครับถ้าประตูที่มันเปิดได้มันจะเปิดให้เองเลยนะครับผมนี่บรรยากาศก็
Roger.
สวยใช้ได้เลยนะ ครับภายในห้องของเรานะครับผม
Continue searching.
นี่เพื่อนของเราก็ทำการสำรวจนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา มีอะไรบ้าง ไม่มีปัญหาอะไรนี่โง่จริงๆแล้วลูกพี่นี่ไปทางนี้ครับอ้าว มันก็ไม่บอกกูเนาะเออนี่นะครับเจอลูกน้องด่านะครับลูกพี่โง่นะครับนี่นะครับผม ไปไปดูซิมีอะไร
Mike, cover me.
นี่ลูกพี่มาทางนี้
Can't stairs. Hudson, check the room.
จะไป ทำไมทางนั้นล่ะเออ ทางนี้นี่ขึ้นไปนั่นน่ะขึ้นไปดูซิมีอะไรเปล่า ไม่มีเหรอไม่มีก็จะไปดูทางอื่นแล้วกัน โอเค นี่ประตูที่เขาได้เปล่าก็พี่จะมาทำไมล่ะครับพี่ไปอยู่ทางอื่นสิครับผมมาป้องกันให้ทางนี้ครับผม เอาอย่างนั้นเหรอ มึงก็ไม่บอกกูเดี๋ยวจะให้กูเดินตามไอ้บ้านี่ประตูเปิดไม่ได้นะครับคือต้องไปหากุญแจก่อนนะครับผม กุญแจของเราก็อยู่ที่อื่นนะครับ เราก็จะไปหากุญแจกันนะครับเพื่อจะมาไข นี่เลยนะครับอืม นี่ โอเค Attack ยิงประตู กระสุนเยอะ นี่เลยนะครับเจอแล้วนะครับกุญแจของเรานะครับผม หยิบไป นี่มีอะไรตรงนั้นอีกไปดูซิ เนื้อหมดเนื้อเรื่องที่เพื่อนเขียนเอาไว้ให้หรือเปล่าดูซิ นิวอะไรนะอ๋อยารักษาหรือเปล่านะครับผม นี่กดแท็บขึ้นมาดูซิมีอะไรมีกุญแจนะครับผมนี่ กุญแจของเราก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ เอาไว้เปิดประตูใช่ไหมครับโอเค นี่ เปิดเลย เปิดได้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับผมก็เล่นง่ายๆนะครับ สลับช่วงแรกๆช่วงต่อไปช่วงท้ายๆก็น่าจะเล่นยาก อยู่นะครับผม นี่อ้าวทำไมไม่มีใครตามเรามาเลยล่ะ ทิ้งเราไว้คนเดียวมาก็ตั้งเยอะแยะโอ้ย นี่นะครับภายใน ห้องใต้ดินของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นฐานลับฐานใหญ่เลยนะครับ ก็ลองเปิดประตูดูอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเราจะไปทางไหนได้บ้างนะครับ นี่เลยนะครับผม บรรยากาศภายในเกมของเรานะครับนี่นะครับผม โอ้เปิดไม่ได้เลยนะครับ ยิงไปก็ไม่แตกนะครับ <laughs> นี่เลยตรงนี้เราไปได้หรือเปล่าเอายิงยิงให้เสียกระสุนเล่นไปเฉยๆนะครับอืมโง่จริงๆ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับก็ต้องลองกันดูครับผมถ้าไม่ลองเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับนี่ ยิงไปเลย ที่จริงไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้นะครับ มันจะมีมีดอยู่ข้างบนนะครับแต่ตรงที่รูปปืนนะครับเราสามารถเลือกอาวุธอย่างอื่นได้แต่ช่วงแรกแอดยังไม่รู้นะครับก็เลยยิงกระสุนให้เสียเล่นไปฟรีๆนี่เจอเพื่อนแล้วนะครับ ดูสิเพื่อนเราเป็นอะไรนี่เลือดเต็มเลย นี่เพื่อนเรายังไม่ตายเพื่อนเราบอกว่าอะไรนะ หรือว่ามันตายไปแล้วนี่เราต้องส่ง ข้อความไปบอกคนข้างนอกนะครับว่าเราเจอเพื่อนเราแล้วแต่เหมือนกับจะไม่มีสัญญาณอะไรแล้วนะครับช่วงเวลานี้ คือแบบสัญญาณคงจะตัดไปแล้วนะครับคงจะเหมือนกับชุดที่แล้วนะครับที่แบบส่งสัญญาณอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คือแบบติดกับอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับ ว่าเราต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะครับช่วงนี้ ไป ทำไงดีครับ จะไปก็ไม่ได้ต้องหาผู้รอดชีวิตก่อนนะครับ เปิดไม่ได้นะครับผม นี่เราต้องไปหากุญแจก่อนใช่ไหมล่ะพี่น้องเหอ นี่ทางนู้นเราก็รู้แล้วไปไม่ได้เขายังจะไปอยู่นี่ สวรรค์ดาวดึงส์นะครับผม มันเป็นอะไรวะเนี่ย หรือจะเป็นทางที่อมนุษย์เข้ามาหรือเปล่าครับผม ออกไปไม่ได้ด้วยนะครับโอ้โหมันก็อยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะครับ มันก็อยู่แบบ ท่องอวกาศนะครับของข้างนอกเนี่ย มาเรื่องของเราเถอะครับ เราไปหากุญแจแล้วเราไปหาอย่างอื่นก่อนก่อนดีกว่านะครับผม พอไปไหนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ นี่กระสุนหมดแล้วนะครับเรียบร้อยโรงแรมจีน <laughs> งานเข้ากระสุนปืนหมดแล้วทำยังไงนะครับ จากแล้วจะอย่ายิงเล่นนะครับเห็นไหมครับกระสุนลูกซองเราหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็หาทางไปไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องหากุญแจนะครับผม นี่อยู่ดีๆประตูก็เปิดนะครับงงเหมือนกัน <laughs> เดินไปเดินมา ประตูเปิดเองเฉยเลยนะครับ โคตรเฟี้ยว ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรแค่ยืนงงๆเดินงงๆนะครับผมประตูเปิดเองซะงั้นนะครับ นี่เลยนะครับห้องต่อไป เจออะไรนะครับนี่เจอกระสุนลูกซองยี่สิบเอ็ดนัดนะครับผม จะดูอะไรไม่มีอะไรหรอกเพื่อนเอ้ย นี่เห็นไหมประตูมันก็จะเปิดเองนะครับถ้ามันเดินผ่านไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมานี้เลยนะครับผม อี พี แรกของเรานะครับผมเฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรเดินตามเรานะครับ เฮ้ยมึงเห็นหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยมีแมงมุมด้วยนะครับนี่ยิงไปเลย งานเข้าแล้วนี่ไงพวกนี้ใช่ไหม แต่เราคือแบบบอกใครไม่ได้ครับตอนนี้เราต้องเจอสถานการณ์อยู่คนเดียวนะครับผม เรียบร้อยนะครับ จะรอดหรือจะตายนะครับผม ต้องช่วยเองแล้วยิงกันไป ยิงอ้อย ยิงไปดิโอ้ยตายยากตายเย็นยิงไปดิ ยิงไปดินี่เลยนะครับโอ้โห งานเข้าแล้วนี่เราต้องไปหากุญแจก่อนนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องไปหากุญแจเพื่อมาใช้ในการหลบหนีนะครับโอ้เจออีกแล้วนะครับเยอะมาก แล้วเรามีคนเดียวด้วยนะครับกระสุนปืนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เพื่อนก็ไม่เข้ามาช่วยเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้สถานการณ์ข้างในเป็นไงบ้างนะครับนี่นะครับผมเจออะไรนะครับ นี่เก็บไว้ก่อนนะครับผมมันจะเป็นยารักษานะครับผม มันก็เพิ่มเลือดนั่นแหละครับ ตอนนี้เราต้องหากุญแจก่อนแล้วครับ เพื่อจะได้หนีไปจากที่นี่นะครับ ไปได้หรือเปล่านะครับ ไปไปดูที่อื่นกันนี่อีกช่องทางนะครับ เราลงไปดูข้างล่างดีกว่าครับมีอะไร ไป เผื่อจะรอด เผื่อจะมีทางออกนะครับผม นี่ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ แบบลึกลับมากนะครับผมบ้านหลังเล็กเล็กนิดเดียวเองแต่ข้างล่างนี่โอ้ย นี่ก็ซ่องอะไรสักอย่างเลยนะครับนี่นะครับ ยิงไปเลยครับ กระสุนก็จะหมดแล้ว หนีก่อนเพื่อน หนีก่อนเพื่อนไหวแล้ว กระสุนเหลือแค่นี้แล้วนะครับ จะรอดหรือเปล่านะครับโอ้โห นี่รังมันนะครับโอ้ยแค่เห็นก็ขนลุกขนพองแล้วนะครับผม นี่หน้า โอ้ย โอ้ยขนลุก ขนลุกจริงเลย แอดไม่ชอบเลยที่เป็นรูเป็นรูอย่างเงี้ยอี เจอกุญแจแล้วนะครับไป เจอกุญแจแล้วนะครับเราก็รีบเพ่นกันเถอะครับเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งปล่อยมันกระสุนเราหมด ไปหาทางขึ้นก่อน ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพื่อน <laughs> เกือบไปรอดนะครับ นี่นะครับเราต้องหากุญแจก่อนแล้วเราจะมาไขกันนะครับนี่เอ้ยเปิดได้ไม่ใช่ตรงนี้ไอ้บ้า ไปเป็นดีเฮ้ยตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ไปเราหนีเกินไม่มีกระสุน เกือบนะครับเกือบโดนตบแล้วโอ้โหเยอะเลยครับผม ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนไป วายวายกระสุนไม่มีวายวาย งานเข้าอะไรพี่น้องโอ้ยน่ากลัวจริงๆขึ้นมาสิอ้าวนี่ไง <laughs> โอ้โหไม่น่าไปท้ามันเลยนะครับผมยิงดิทำไงทีนี้ เราต้องหาแบบกระสุนด้านขวานี่นะครับผมนี่ที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่ามันสลับสลับได้แต่โง่เองนะครับ นี่เสียบมากเลย เสียบมากเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ข้างหน้า มีอะไรอยู่มีตัวยานะครับ เก็บไว้เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ก็ต่อเมื่อกระเป๋าเต็มนะครับมีอยู่สองช่องจำได้ไหมครับ นี่นะครับผม เข้ามาโอ้ข้างในเริ่มเยอะโอ้โหตกใจหมดเลยครับ นี่ไงแทงมันเลยเพื่อนแทงมาเลยเพื่อน แทงมาเลยเพื่อน แทงไม่ตายก็หนีก่อน <laughs> ไปไหนดีเจออะไรวะเนี่ย นี่ไงยารักษานะครับเต็มแล้ว โอ้ยเยอะเกิน เยอะเกินอย่าเพิ่งเข้ามาโอ้ย ไปก่อนไม่ได้หนีไม่ได้ด้วยต้องฆ่าแม่ง ต้องช่วยตัวเองก่อนจังหวะนี้โอ้เป็นไงหลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลไม่โดนหรอกไอ้บ้านี่ไง เดินกระเพกกระเพกแล้วนะครับนี่เจออะไรนะครับ ข้อความจากเพื่อนหรือเปล่า เจอแบบ ปริศนาตัวต่อไปนะครับแทงแม่งเลยแทงแม่งเลยครับ ไปแทง แทงไปดิ เมื่อไรจะตาย แทงแม่งเลยครับผม นี่โอ้ยทั้งน่ากลัวทั้ง น่าสยดสยองนะครับผม ขนลุกผุนพอง ใครชอบเกมแนวนี้ก็สามารถโหลดกันไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายหน่อยนึงนะครับผม ไม่เป็นมันไม่ฟรีนะครับ โอเค เราไปด่านต่อไปเลยดีกว่าหุ้ยตัวอะไรวิ่งผ่านเห็นหรือเปล่า นี่ไงตัวนี่ไงยิงยิงโอ้ยปืนพกแล้วก็มีนะครับ นี่ใช้มีดดีกว่า มีอะไรอีกนี่ มีอะไร โอ้ย มันนึกว่าจะเป็นเกมทั่วไปแบบตีกล่องแล้วจะมีพวกอาวุธพวกกระสุนอะไรอย่างงี้นี่ไง นี่ไงไม่มีอะไรเราต้องมาแกมเก็บอย่างนี้นะครับ นี่ มันรู้สึกว่ากระเป๋าของเราจะเต็มนะครับเก็บไม่ได้ นี่เราต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมาก่อนระดับแรก เก็บไม่ได้นะครับฟูนะครับกระเป๋าเต็มนะครับนี่นะครับผมเราต้องเปิดก่อน เราต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับเพิ่มเลือดไปก่อนนะครับ อืมนั่นแหละครับ โอเค นี่ เราสามารถเก็บได้แล้ว เลยกล่องนึงไม่เก็บได้ไงเพื่อน ต้องเก็บหรอกโอ้ยนี่ครับโอ้โหแล้วดูบ้านหลังเล็กๆนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบใหญ่โตขนาดนี้นะครับผมห้องใต้ดิน มันคือฐานอะไรกันเนี่ย โอ้โห แล้วดูดิพวกอมนุษย์นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้ นี่นะครับผมห้องใต้ดินนะครับ ปั๊มโอ้ยระเบิดได้ด้วยนะครับโอ้โหอย่างเท่ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่ไงแทงเข้าไป นี่แทงเข้าไป นี่แทงเข้าไป โอ้โหกระจายนะครับนี่มีดหรือว่าระเบิดก็ไม่รู้นะครับแทงกระจายเลยนะครับ แล้วว่าคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมแล้วว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลากันไปก่อนแล้วนะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ